ทำแฟนๆเซอร์ไพรส์กันแบบสุดๆเลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่พระเอกสุดหล่อแถวหน้าของไทย อย่างหนุ่มหมาก ปริญนะครับก็ลัดฟ้า ปักหมุดเมือง Grasse ประเทศฝรั่งเศสครับโดยงานนี้แฟนๆต่างเกาะขอบจอ เฝ้ารอเรื่องราวสุดพิเศษของหนุ่มหมาก หลังในอินสตาแกรมของ voguethailand ครับได้เผยคลิปก่อนที่หมากจะออกเดินทางไปกับทริป Exclusive ของ CHANEL Beauty ปักหมุดเมือง Grasse ครับประเทศฝรั่งเศส ร่วมงานกับแบรนด์ดังในฐานะ Friends of the House คนแรกของประเทศไทย เรียกได้ว่าแฟนๆ มากมายต่างรอติดตามว่าหนุ่มหมากจะมีอะไรสนุกๆ มาฝากแฟนๆ กันบ้างครับ คงต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมหมาก ปริญนะครับผมและตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางไปฝรั่งเศสครับผมไปกราสนะครับผมซึ่งผมไปกับทาง CHANEL Beauty ครับและครั้งนี้ผมจะไปทำอะไรติดตามชมนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ